ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะมาทำ random ใน topic ที่เกี่ยวกับว่าเพื่อนคุยกันนะคะ เขาเอาคุณไปคุยกับเพื่อนว่าอย่างไร หรือช่วงที่ไม่ได้เจอกันเขาให้เพื่อน help เขายังไง ใช้กฎว่า let your friend help you แต่เป็นด้านของเขาอะนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์อะเดี๋ยวเรามาดูทีละใบนะคะ อันนี้ก็คือKing of Pentacle นะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็2เหรียญ The Chariot 2ดาบ The Sun นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีในเกี่ยวกับธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็คือกันย์มังกรพฤษภแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Chariot นี่คือราศีกรกฎได้นะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกับเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ทำงานไม่อยู่กับที่นะคะ มีการเดินทางตลอดเวลา อาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจใช้ความเร็วก็ได้นะคะ ใช้ความเร็วแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นสจ๊วตตำรวจทหารได้นะคะ เขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความรู้สึกลึกซึ้งแล้วก็เหมือนก็จะเก็บความรู้สึกอะไรสักอย่างไว้นะคะ เก็บไว้กับตัวเองยังไม่ได้แสดงออกมาก ส่วนตัวคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนกับคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งมีความกังวลคือจะอยู่ต่อหรือจะไปนะคะ ซึ่งคุณมองว่าถ้าไปคุณอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ได้ในความรู้สึกนะคะ หรือตัวคุณเองเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงและน่ารักก็ได้นะคะ ลักษณะนี้และลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นไรนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยนะมันมีการอยู่ห่างไกลกันนะคะ มันมีการเฝ้ามองทั้งสองคนเหมือนกัน คนหนึ่งก็จะบ้าทำงาน อีกคนหนึ่งก็มีความคิดถึงตามลักษณะของผู้หญิงนะคะ แต่ในการคิดถึงนั้นน่ะเหมือนกับแบบว่าจะไม่เริ่ม action หรือทำอะไรให้มากไปกว่านี้แล้ว คล้ายๆกับว่าคุณทำมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็จะไม่มี passion กับตรงนี้ คือคล้ายๆมันหมดใจอ่ะ เหมือนกับแบบทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แล้วก็ไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการในสิ่งที่คุณกระทำหรือเปล่า คือคุณเริ่มคิดแล้วคุณเริ่มที่จะแบบว่าเอาใจออกแล้วไง เอาใจออกไม่อะไรแล้ว แล้วมาดูไอ้ช่วงที่คุณเอาใจออกเนี่ยเขาไปปรึกษาเพื่อนเกี่ยวกับตัวคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแพนจะพูดไปเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแพนก็จะเป็นเขานะคะ จะใช้คำว่าบางทีการพูดสรรพนามกับเพื่อนมันก็จะมีกูมึงนะคะ ขออนุญาตใช้เลยมันจะได้เข้าถึงนะคะ เฮ้ย มึง กูมีความรู้สึกว่ากูกับเขาอะ มันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันอ่ะมันไม่ได้ action อ่ะแล้วกูก็คิดว่า เขาก็อาจจะไม่คิดว่ากูอ่ะเป็นคู่รักของเขาในอดีตชาติหรือไม่คิดว่ากูอ่ะ เป็นคนเก่าๆของเขาที่เขาอยากจะคุยด้วยแล้วอ่ะเหมือนกับแบบว่ากูยังให้ความ มั่นคงความชัดเจนอะไรกับเขาไม่ได้อ่ะ เขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยกูรู้สึกแล้วนะ ว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สดชื่นสดใสสำหรับเขาแล้วอ่ะ แล้วเขาก็จะไม่เป็นอะไรที่เป็นสิ่งสวยงามให้กูแล้ว กูคิดว่าเพราะสันดานกูเองอะที่กูดื้อแล้วกูก็เป็นอะไรที่คิดแต่เรื่องของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย กูคิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อไปเป็นเพื่อนเขานะ เป็นเพื่อนเขานะคะเป็นเพื่อนของเขาเพื่อนเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยเพื่อน เขาคงยังไม่ไปไหนมั้งมึงคิดมากไปหรือเปล่า เขาแค่ ไม่ค่อยมีเวลาให้มึงเพราะเขาต้องไปทำมาหากินปะวะ แล้วเขาก็ไม่ได้ว่ารอมึงเพราะว่าเขาคงจะต้องมีอะไรที่สำคัญกว่ามึงอ่ะเขาก็เลยอย่างที่ไม่รอมึงเอามึงไว้ก่อนอย่างเงี้ย แต่กูคิดอีกกรณีหนึ่งนะมึงอาจทำตัวให้เขาอ่ะต้องคิดมากป่ะเขาก็เลย ไม่อยากไปต่อกับมึงอ่ะ เพราะมึงอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้แต่ความรู้สึกทะลุมุทะลุดุดัน มึงคิดแต่ฝั่งของมึงอ่ะมึงไม่เคยคิดถึงฝั่งของเขาหรืออะไรเลยอ่ะ ต่อไปเป็นตัวเขาแล้วนะคะเขาของคุณอ่ะ เขาก็จะพูดว่า กูก็ยุ่งกับงานของกูปะวะ งานกูก็เยอะนะ แล้วกูก็เป็นคนที่ว่ากูก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมารู้สึกหรือว่าอะไรกับในตรงนั้นมากเท่าไหร่เพราะความเป็นอยู่ของกูตอนนี้งานมันก็สำคัญนะ กูก็ต้องเอาความอยู่รอดของกูก่อนเปล่าวะ กูก็ต้องทำงานกูให้สำเร็จน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะช่วงนี้เนี่ยกูก็ต้องโปรเทคตัวกูไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บโรคโควิดอะไรเนี่ยแล้วงานกูกูก็ต้องเอาให้รอดก่อนไหม ถ้ากูไปมี passion กับตรงนั้นน่ะแล้วกูไปใส่ใจกับตรงนั้นน่ะแล้วกูไม่ได้มี passion กับงานนะมึงคิดดูดิ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับกูอ่ะกูก็ตกงานก่อนวัยปะวะ ต่อไปเป็นเพื่อนของเขานะคะ เพื่อนของเขาก็จะพูดว่า มึงเพื่อน เขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างรู้สึกดีกับมึงเยอะนะเท่าที่มึงเล่าให้กูฟังอ่ะ เขาก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาไหมฮะ เขารู้สึกกับเพื่อนน่ะเยอะนะ ไม่งั้นเขาจะเสียใจไหมเพื่อน ปกติอ่ะ เธอนางอ่ะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสน่ารัก และนางก็ให้อะไรกับเพื่อนเนี่ยมาตลอดนะเพื่อน เพื่อนก็รับแม่งอย่างเดียวเลยนะไม่เคยคิดอะไรจะให้นางกลับบ้างเลยอ่ะ นางก็คงเบื่อและเซ็งกับเพื่อนอ่ะเพราะเพื่อนแบบโคตรเห็นแก่ตัวเลยปะ เอาแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลัก นางก็คงจะเบื่อที่จะเดาความรู้สึกหรืออะไรของเพื่อนอ่ะ นางก็คงจะไม่กังวลแล้วนางคงจะ เต็มที่ของนางแล้วอะ ต่อไปเป็นตัวเขานะคะ ตัวเขาก็จะบอกว่า มึงทุกคืนน่ะกูส่งกระแสจิตถึงเขานะกูนั่งสมาธิแล้วกูก็ส่งกระแสจิตถึงเขาและบางครั้งกูก็รับรู้ได้ว่าเขาก็ยังรักกู เขาไม่ได้คิดจะผลักใจกูไปไหนเขาไม่ได้คิดว่ากูเป็นภาระหรือเป็นอะไรตัวถ่วงในชีวิตเขานะ เขา ร้องขอความรักเนี้ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกู เขากับกูเป็นคู่กัน ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยกูยังเป็นครอบครัวให้เขาไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่ากูจะไม่เป็นครอบครัวให้เขานะกูก็คิดอยู่ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องการกูเป็นเศษเสี้ยวในชีวิตของเขาอะแต่ลึกๆอะกูก็คิดว่าหนึ่งในถ้วยพวกนี้มันก็ต้องมีกูอยู่ด้วย เอาไปเป็นเพื่อนเขานะคะ เพื่อนเขาก็จะบอก เพื่อน มึงทำตัวไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยเนี่ยนะและมึงก็ยังคิดไปได้นะว่าเขายังรู้สึกดีๆกับมึงอะ เพื่อนเขาอยากจบกับมึงมากกว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นเทพบุตรคนที่เป็นอะไรที่ชัดเจนที่รู้สึกอะไรได้ง่ายๆมากกว่าเพื่อนน่ะ เพราะเพื่อนน่ะ ไม่เคยทำอะไรให้เขาสบายใจเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนมีแต่แบบว่าทำอะไรให้เขาไม่สบายใจและนางก็ได้แต่ รักษาเยียวยาจิตใจนางเองอ่ะมาตลอด เพื่อนเคยเล่าให้ฟังไม่ใช่เหรอว่านางอ่ะต้องคอยเยียวยาจิตใจหรืออะไรอ่ะเวลาที่เพื่อนน่ะไม่ได้ติดต่อนางไปอ่ะ นางก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวของนางเองอ่ะที่เพื่อนก็บอกว่านางเป็นคนที่อดทนอ่ะ ต่อไป ตัวเขานะคะ ตัวเขาก็จะบอกว่า กู ไม่ได้ทำความ กูไม่ได้ทำเขาเรียกว่าทำงานในความสัมพันธ์เนี่ยกูยอมรับ แต่ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้รักเขานะกูรักเขาเพียงแต่ว่าช่วงเวลาตอนนี้เนี่ย โอกาสหรือโชคชะตาต่างๆมันไม่อำนวยกับกู อะไรที่กูเคยทำไว้เยอะแยะสิ่งที่กูจะต้องรับผิดชอบอ่ะสิ่งที่กูผิดพลาดมันมีอีกต้องแยะที่กูจะต้องไปแก้ไขอ่ะ กูยังคงที่ยังให้ความสัมพันธ์กับเรื่องนี้ยังไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่ากูจะไม่ปลูกต้นรักกับเขานะเว้ยกูรู้สึกดีกับเขานั่นแหละ ต่อไปกับเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็จะบอกว่า นางจะไม่เสียใจแล้วและนางอ่ะก็คงจะไม่อยู่ในที่แคบๆของนางแล้วเดี๋ยวนางก็จะไปหาสิ่งใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่ดีๆในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกนะเว้ยในโลกนี้ที่จะไม่รักตัวเองอ่ะเขาก็ต้องรักตัวเองเป็นสำคัญเพราะว่ามึงอ่ะ เพื่อน มึงอ่ะไม่เคยเลยที่จะทำตัวที่จะชัดเจนหรือให้ความสัมพันธ์กลับเหมือนกับที่เขาให้กับมึงเลยอ่ะมึงเข้าใจไหมฮะ ต่อมาเป็นตัวเขานะคะ ตัวเขาก็จะบอกว่า กูรักเขากูรักเขาจริงๆกูอ่ะยังที่ไปหาเขาอย่างปุบปับฉับพลันไม่ได้ กูอ่ะเคยเสียใจกับอะไรมาเมื่อในอดีตอ่ะแล้วก็กูก็รู้ว่าการที่มาเจอนางอ่ะมาเจอเธออ่ะคนนั้นน่ะ มันเป็นโชคชะตาแล้วเธอคนนั้นน่ะ ก็เป็นคนที่สามารถเข้าถึงจิตใจเราได้เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับกูมากเลยนะกูจะบอกให้ ต่อไปเพื่อนเขาจะบอกว่า เพื่อน เพราะฉะนั้นนะ กูจะแนะนำมึงเพื่อน เพื่อนจง ทำตัวใหม่นะเรียนรู้ที่จะ ให้สิ่งดีๆกับนางบ้างนะ นางเจ็บปวดมามากแล้วนะเพื่อนเพื่อนอย่าได้ทำตัวอะไรแย่ๆงั้นอีกนะเพื่อน เพื่อนเป็นคนโสดที่มีอิสระแล้วเจ้าชู้นิดๆนะเพื่อนนะมีคนเข้าหาเพื่อนเยอะแยะและการที่เพื่อนได้เจอผู้หญิงที่ดีๆที่จะมาเป็นแม่ของลูกได้เนี่ยเพื่อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ เพื่อน ลดซะนะอีโก้อะ ตัวตนอะ อัตตาลดซะ เริ่มใหม่นะเริ่มทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยให้ความจริงจังมากกว่านี้นะเพื่อน เพื่อนเลิกส่องขันน้ำมนต์ได้แล้วเพื่อนควรจะปฏิบัติแล้วก็ take action กับนางได้แล้วเพื่อนควรให้ความยุติธรรมกับนางในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นี่คือ เพื่อนจะเตือนเพื่อนให้นะถ้าไม่หวังดีคงไม่เตือนให้หรอกเพราะเท่าที่ฟังดูอ่ะ มึงไม่เคยเพื่อน มึงไม่เคยให้ความยุติธรรมอะไรในความสัมพันธ์นี้กับนางเลยอ่ะมึงไม่เห็นด้วย ต่อไปเขานะคะ เขาก็จะพูดว่า โอเค เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนตัวใหม่เอ้ย <laughs> เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่กูจะทำอะไรใหม่ๆเป็นคนคนใหม่ที่ดี กูจะไม่ทำอะไรที่เอาแต่ใจกูแล้วกูจะไม่เป็นคนเช่นนั้นแล้วกูก็จะไม่เอาแต่ใจตัวเองเหมือนแต่ก่อนอ่ะ กูจะรอนางกูจะรอวันที่ได้พบกับนางเพราะกูคิดถึงนางมาก กูจะไม่หวงความเป็นโสดของกูแล้วกูก็จะไม่หวงความเป็นสุภาพบุรุษของกูที่กูจะเก็บเอาไว้เนิ่นนานแล้วกูจะยัดเยียดความเป็นสามีให้กับนางในเร็ววันหมายถึงกูจะทำให้ถูกต้องเว้ยมึงไม่ต้องคิดอะไรมาก โอเคเพื่อน มึงกลับตัวเปลี่ยนใจสมัย นะทำอย่างในสิ่งที่มึงพูดอะถูกต้องแล้วนะ มึงเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่บางครั้งมึงก็มีแอบความชั่วอยู่ในตัวมึงรู้ตัวไหมเพื่อน มึงอะเป็นคนที่เป็นแบบ จิตใจมึงมีสองขั้วเดี๋ยวมึงก็ดีเดี๋ยวมึงก็ร้ายเดี๋ยวมึงก็ทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้มึงจะเปลี่ยนยังไงอีกมึงเปลี่ยนสมัยเลยนะแล้วมึงก็จะมีครอบครัวที่ดีนะนั่นหมายถึงว่าการงานมึงก็จะดีไปด้วยมึงเลิกเลยนะไอ้คิดอะไรเป็นหลายๆขั้นตอนอะไรของมึงบ้าบอคอแตกอะที่มันยังมาไม่ถึงอะนะ แล้วความแตกต่างสำหรับมึงกับเขาอ่ะต่อไปมันก็จะไม่มีความแตกต่างหรอกเขาใช้ความนุ่มนวลกับมึงอ่ะมาตลอดนะในขณะที่มึงอ่ะมีความ ที่เป็นแบบว่าจิตใจหยาบกร้านนะเพื่อน มึงเปลี่ยนสมัยแล้วมึงก็จะเจอสิ่งที่ดีๆต่อไปเป็นเขานะคะ เขาก็จะบอกว่า โอเค กูจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แน่นอนกูรักเขากูชอบเขากูมีใจเพียงดวงเดียวเนี่ย ที่เก็บไว้ในใจเนี่ยมันเนิ่นนานกูจะมอบให้กับเขา การที่กู แฮงตัวเองไว้นานเนี่ย มันเป็นเพราะว่ากู ชอบเขาและรักเขากูถึงแฮงตัวเองไว้กับตัวเองกูไม่ได้แฮงกับเขาเว้ยกู รักเขาและเดี๋ยวกูก็จะมอบสิ่งดีๆให้เขาเช่นกัน ก็จบแล้วนะคะสำหรับเพื่อนกับเพื่อนเขาปรึกษากันใช้กฎ ไม่ใช่ใช้กฎคือลักษณะที่นางฟ้าเขาแนะนำอะ Let your friend help you ก็คือเขาอะยังไม่ได้เจอกับคุณเขาก็ให้เพื่อนเขาอะช่วยแนะนำในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะก็จบแล้วนะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะบางครั้งต้องใช้สรรพนามของพ่อขุนรามคำแหงเข้ามาประกอบเพื่อให้มันได้อรรถรสนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย